เหลืองค่ะ เดี๋ยวนะคอมเมนต์ไม่ค่อยขึ้นน่ะใครว่าคะน้องน้ำเมยนะคะนี่น้องน้ำเมยนะคะ
ตั้มไปไหนอะ
พี่ตั้ม
อ๋อ
อ๋อ กำลังหากันนี่น้ำเมยค่ะน้ำเมยเป็นคนวาดนะคะเดี๋ยวเอาอาหารให้นะคะ น้ำเมยทำงานอยู่ กินอาหารนี่ น้ำเมยกำลังฝึกวาดรูปนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอมาทางนี้ดีกว่า อันนี้ฝึกวาดเหรอครับ ฮะ โอ้รับออเดอร์น้ำเมยรับออเดอร์นะคะทำตาปิบๆเมยเมยเมยวาดก็จะวาดก็วาดทำไปแล้วบอ
จุล้วนละจุล้วนละ
พี่ความบอกว่า หลอกให้น้ำเมยลวนแล้วค่ะตอนนี้บอกว่าถ้าไม่อยากว่าไปไหมไปไหมไปกินอาหารไหม
อย่า
ดูทำตาดูทำตาดูทำตาปิบๆหลอกน้ำเมยนะคะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่า
ทำตาปิบ
นี่มาต้องเอาดอกนี่
ๆอะอย่างดอกอย่าง สมศรี เนี่ยบอดทองแล้วนะ
เป็นห้องดอกอย่าง
เดี๋ยวเอาอาหารไปให้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอาหารดอกอย่าง
ไอ้ตีดิ ดอกอย่าง
ดอกเหลือง
ดอกทอง
ดอกส้มสีทอง
เอาไปอ่ะจ้า เอาไปอ่ะ
ดอกส้มสีทอง เดี๋ยวนะคอมเมนต์ไม่ขึ้นอยู่แล้วอะ คอมเมนต์ไม่ขึ้นนะครับตอนนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวให้นะคะ
ก้อย ก้อยก้อย
สมศรีก็มาให้กำลังใจน้ำเมยนะคะสมศรี พระพันปีแล้วแขกอยู่ข้างหน้า
ก้อยอ่ะ
แอดกำลังไปเอาอาหารนะคะ
คน
นี่น้ำเมยว่ารูปอะไรนะคะ ละครก็มานะคะดอกส้มสีทอง
เขาเรียกว่าดอก สีทอง
นี่ สีทองแบบเหลืองอร่ามค่ะ <laughs> เหลืองเหลืองค่ะ เดี๋ยวนะคอมเมนต์ไม่ค่อยขึ้นน่ะใครว่าคะน้องน้ำเมยนะคะนี่น้องน้ำเมยนะคะ
ตั้มไปไหนอะ
พี่ตั้ม
อ๋อ
อ๋อ กำลังหากันนี่น้ำเมยค่ะน้ำเมยเป็นคนวาดนะคะเดี๋ยวเอาอาหารให้นะคะ น้ำเมยทำงานอยู่ กินอาหารนี่กินก็เดี๋ยวมาเหอะ ไหนขอดูหน่อยโชว์หน่อย
ได้เลย กินไข่ด้วยนะอร่อยนะ
นี่ฝีมือน้องน้ำเมยนะคะ นี่ สวยมาก
พอบน
กี่รูปคะกี่รูป
เดี๋ยวมา
มืออาชีพมากเลยอ่ะ
เมยไปไหนเมยจะไปแล้ว <laughs> เมยจะไปแล้ว
ฝ่ายผลิต
เมยจะไปแล้วนะคะตอนนี้เมยจะไปแล้วนะคะ
อันนั้นเขา
เดี๋ยวเห็นสองแผ่นมาได้ ผมก็สามแผ่น
ฮะ
ของเราเขาเรียกว่ามือสมัครเล่น
เราก็วาดอะไรก็วาด ตามใจช้าง เล่น
นี่เมื่อน้องเมยรับออเดอร์นะคะ
ไม่ต้องขนมมั้ง
เดี๋ยวเอาหน้าไปเอาหน้าไปเอาอาหารละ แป๊บนึงนะคะ แหมก็ได้ไปเอาอาหารให้แล้วอันนี้วาดรูปอะไรเอ่ย เขาบอกว่าดอกเหลืองอินเดียหรือราชพฤกษ์ <laughs>
ว่าอย่างนี้
เอาเดี๋ยวนะรอแอดกำนันแป๊บนึงนะคะไปเอาอาหารอยู่นะคะ
พี่กี้สวยขึ้นปะเนี่ย
ฮะ
พี่สวยขึ้นน่ะ
ไอ้ย่า
จริง
แต่สมัยก่อนแม่หนูสวยกว่าพี่กี้
ๆสมัย10 ปีที่แล้ว
สมัยไหนนะ10 ปี
ตอนนี้โอ๊ย ทำไม
จริงอันนี้สวยขึ้นจริง หน้าตาสดใส
สดใสผอมไม่อ้วน
มันเป็นอดีตไปแล้วบอส
ตอนนี้ล่ะตอนนี้ล่ะตอนนี้
อ้วน
เล่นดิ
พี่ปอย
นี่มาแล้วนะคะแอดกำลังมาหรือเปล่ามาแล้วนะคะอาหารช้างนะคะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ อ้าวนี่ดูทำหน้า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  มาแล้วจ้า อันนี้สีอะไรสีเหลืองเหมือนเดิม
เมน
เดี๋ยวเฮ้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  นี่มาแล้วของน้ำเมยสาม
พี่มีของพี่ในนั้นที่บอกว่าให้ใบบุญ3แล้วก็ให้อะไรก็สมศรี2
สมศรีใบบุญไม่มาสมศรีก่อนนะคะสมศรีอยู่นี่บอสให้เลยครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวค่อยให้น้ำเมยนะคะ นี่สมศรีอยู่นี่นะคะ
ป้อนพี่สี
ป้อนเลยบอสป้อนเลยนี่ให้น้องบอสป้อนให้แล้วนะคะ ของสมศรี
แล้วของเมย์เดี๋ยวค่อยเอาให้หน่อยเดี๋ยวสติหลุดหน่อย
เดี๋ยวสติหลุด
เดี๋ยวสติหลุด
<laughs> น้ำเมยเดี๋ยวค่อยให้นะคะเดี๋ยวกลัวสติหลุด
แบ่งกันแบ่งกัน
กัน
ตัดผมแล้วเนี่ย ผมเท่จังเลย
กรีดกรีด
อามได้เอามาเพิ่มไหมมีโจโจ้2วนาลีอีก2อ่ะ
ฮะ เดี๋ยวเอาตรงนี้ออกก่อนก็ได้
เออ
ออกหมดแล้ว
เพราะเมื่อกี้ของ 10 ไปนะ
อ่ะนี่ตะกร้าลูก สีอ่ะไปป้อนเร็วไปป้อนให้พี่
พอแม่มีให้พี่เมย์ใช่ไหมแล้วก็ อันที่เหลือให้เชือกอื่นตรงนู้น
เออ
งั้นของโจ้สองแล้วก็ลีสอง
อ่ะ โจ้2ลี2
โอเค
แป๊บนึงนะคะของโจโจ้2กับวนาลีอีก2นะคะ เดี๋ยวให้นะคะสักครู่ค่ะ
ไม่ยังไม่ไปโรงเรียนเหรอวันนี้
วันนี้วันหยุดเด้อโอ้ยปิดเทอม
ปิดเทอม มาก็อยู่ด้วย
โจโจ้2นะคะวนาลี2นะคะเดี๋ยวจัดให้นะคะแป๊บหนึ่งนะคะ
มาค่ะหมดแล้วค่ะขอบคุณ
เอามาครับ ครับนี่
จะส่งเข้าส่งสีแล้ว
จะส่งห้องสีแล้วโอ้โห
เดี๋ยวไม่กินเดือนป.3
กลับมารอบนี้อ้วน <laughs> ดู หุ่นแบบนี้แหละโอเคอ่ะ ตุยลุยดี
เดี๋ยวป.4 ป.5 เดี๋ยว
ฮะ
ป.ส่งเข้าส่งสีแล้ว
ไปไหนค่ะไปไหน มานี่
เมื่อกี้ดูช้าง
ไหน
ทำมาด้วย
ห่อนเจ้าลำปางห่อนขนาด เดี๋ยวนะ แน่บอสเขาบอกว่าควันน้องบอสน่ารักนี่
เนี่ย จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บ
น้องมีนานะคะจะมาโชว์ตัวช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะแล้วก็ต้องจองบัตรไว้ก่อนนะคะจะทำการขายบัตรในช่วงวันเสาร์อาทิตย์เวลา 8:30 นเป็นต้นไปนะคะ สามารถมาซื้อบัตรที่จุดจำหน่ายบัตรได้นะคะเอานี่สีแดงอะ อันนี้ไม่ใช่ดอกส้มนะคะนี่ดอกสีแดงนะคะสีแดงเฮ้ยลิ้นพันกัน <laughs> ลิ้น
อันนี้ของโจ้กับลีนะ
โจ้กับลีไป ลิ้นพันกันแล้วนะคะเดี๋ยวไปหาโจโจ้กับลีลีแป๊บนึงนะคะนี่ ของโจโจ้กับลีลี
เมื่อกี้กายอยู่นี่กายไปไหน
อ้าวไปไหนหมดแล้ว
อ๋องั้นเดี๋ยวเราเอาโยนนะ
โยนเลยครับ อันนี้ของโจโจ้กับลีลีนะคะนี่
สี่ตะกร้านะครับสี่ตะ
สิริกาโยนเลยโจโจ้กับลีลี
เดี๋ยวอะไรก็ของที่10ตะกร้าเดี๋ยวเอาไปให้
เออ
ตรงที่เหลือ น้ำลาย อ้าว
โจโจ้กับลีลีนะคะ
หวานเจี๊ยบเลย
มันตีนะ
ทำไว้นะจิ้ม
ปินจะลิ้นละ
โอ้คุณมานพคุณมอร์นิ่งคุณมานพ
สีแดงดอกชมพอดอกหางนกยูงถูกต้องค่ะ
ดอกชมพอคือหางนกยูงพฤษภาเนี่ยแดง แดงเยอะเลย
นี่ค่ะเด็กส่งอาหารของเราเด็กส่งอาหารของจริงค่ะวันนี้
ต้องส่งอาหาร
นี่โจโจ้กับวนาลีเรียบร้อยแล้วนะคะ4ตะกร้านะคะ ขอบคุณมากนะคะ
จะมีตะกี้อ๋อของน้องใบบุญน้องใบบุญวันนี้ที่ฟาลาเนาะ
มีใบบุญวันนี้พี่ควานลานะคะน้องไม่ลงมานะคะวันนี้
น้องฟ้าก็อยู่ข้างบน ข้างบน
เดี๋ยว ให้นอกรอบได้นะคะเดี๋ยวแอดมินให้นอกรอบเนาะ
เดี๋ยวเอาขึ้นไปให้เดี๋ยวขี่ขึ้นไปให้ก็ได้อยากไปหาใบบุญเหมือนกัน
อือฮึ อ๋อ โอเคเดี๋ยวแอดกำลังจะขี่ขึ้นไปให้นะคะของใบบุญนะคะป้า
<laughs>
น้ำเมยเสร็จหรือยังเอ่ยเดี๋ยวกลัวเสียสมาธินะคะของน้ำเมย
This is another one.
อ๋อวานาลี she's be okay she's good อะไรนะเดี๋ยวนะ
She's very good and she spend the time with Jojo.
อือฮะ อือฮึ
Jojo try to kind of like hit on her <laughs> in a happy time talking.
<laughs>
<laughs>
นี่เจอเจอกับวานาลีไม่หิวแล้วมั้งเต็มอิ่มความรัก
เดี๋ยวเรา คือทางฝั่งนี้ หรือสำลักความสุขจนล้น
ใช่แล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยน่ามาหาแล้วมาหาแล้วนี่
<laughs> ดังเพลง
น้ำมวยมาหาแล้วนะคะ นี่เมื่อกี้เป็นสีเหลืองนะคะ แต่อันนี้เป็นเมื่อกี้สีแดงแต่อันนี้เป็นสีผสมระหว่างสีแดงกับสีเหลืองเป็นสีส้ม นี่
รุนแรงขนาดเลย
รุนแรงมากนะคะรุนแรงมาก
ก้อย ก้อย
เดี๋ยวกำลังเอาไปให้นะคะอาหารของน้องใบบุญนะคะ ออเดอร์น้องช้างวาดรูปกี่บาทคะ เดี๋ยวถามแอดสาวให้นะคะ ถามแอดสาวอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวฮือเนาะเดี๋ยวฮือเนาะ เดี๋ยวฮือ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  จะใช่ละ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  จะใช่ละจะใช่ละตุบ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 พี่ว่าหอมมาก้อยก้อยก้อยโอ้โหกลัวเสร็จไม่ทันนะคะ อาหารอยู่นู่นจ้าไปไป ไปกินอาหาร อ๋อยังไม่เสร็จ เหลืออีกน้อยนึงความว่าเหลืออีกน้อยนึง โอ้โหพระอาทิตย์สีแดงมาก แดงมาก ไปเมยมา ไปมา เมยมา มาน้ำเมยอาหารน้ำเมย ไป น้ำเมยเรียบร้อยแล้วนะคะมาแล้วมาแล้วอุ้ยขึ้นก่อนขึ้นก่อน สามตะกร้าของน้ำเมย
เหลืองขนาดเลยอันนี้ บักงามเลย
นี่ของน้ำเมยหมดแล้วกะ อ่ะ
ก้อยก้อย
อ่านแล้วนะคะของผล500นะคะที่ของน้ำเมย3นี่ค่ะที่เหลือให้ของใครก็ได้นะคะนี่ของน้ำเมยนะคะ ของน้ำเมยให้ไปแล้วนะคะ3ตะกร้านะคะนี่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 
โอเคเดี๋ยวมาใหม่
นะคะ แม่คะคาบิบาล่า
เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวเราจะจัดให้น้องช้างที่เหลืออีกทีนึงนะคะ
เดี๋ยวกักให้พี่
ถ้าอย่างไงที่เหลือนะคะเดี๋ยวแอดมินจัดให้น้องช้างอีกทีนึงนะคะ
มีตัวสิ่งนับมือบอส
ถ้ายังไงเดี๋ยวแอดมินก็ จะขอบ๊ายบายไปกับน้องช้างตรงนี้เลยนะคะน้องมาลีน้องสมศรีแล้วก็น้องน้ำเมยนะคะนี่นี่
ตามไหมคะกลับก่อนนะ
โอ้โหดูน้ำเมยน้ำเมยขอดูหน่อยขอดูหน่อย ดูน้ำเมยดูน้ำเมย เปิ้งเปิ้งเปิ้ง
พี่บอส พี่พอแม่พลอยกลับแล้วลูก กินยานะอย่าลืมกินยา
ทำไมกินเยอะจังอ่ะ
ดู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 น้ำเมยค่ะราศีตุลของจริงค่ะอันนี้
มันจะเอาแหมอยู่
เดี๋ยวมันอยู่มีแล้ว โอ้โห เดี๋ยวเราจะ bye bye ไปกับน้องช้างตรงนี้เลยนะคะน้องน้ำเมยน้องมาลีน้องสมศรี ตรงบริเวณนี้เลยนะคะถ้าสนใจกิจกรรมต่างๆก็แวะเวียนมาหาเราได้มาเที่ยวที่นี่ได้นะคะที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนะคะขอให้ทุกท่านมาเที่ยวที่เราได้เลยนะคะช่วงสงกรานต์นี้ก็ มาทำกิจกรรมร่วมกับน้องช้างได้นะคะถ้ายังไงก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกับ เจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะเบอร์โทร 054-829-333 หรือจะส่งอีเมลมาได้นะคะที่ info@thailandelephant.org หรือไม่ก็ inbox มาได้เลยนะคะถ้ายังไงก็จะขอ bye bye ไปกับน้องช้างตรงนี้เลยนะคะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ bye bye ค่ะสวัสดีค่ะ